สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Atomic นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Click ร้อยหกสิบ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้ผมจะมาเทียบระหว่าง Click ร้อยหกสิบ กับ Click ร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ อันนี้จะเป็น
Okay.
Click ร้อยหกสิบ ตัว เอช ทู ซี นะครับผม อันนี้จองในงานนะครับ สวยมากเลยนะครับผม นี่เทียบกับเจ้า Click ร้อยห้าสิบ ไอ อันนี้ก็จะเป็น Click ร้อยหกสิบ ตัวนี้จะมีความพิเศษ ตัวนี้จะเป็นตัว เอช ทู ซี นะครับ เอช ทู ซี ตัว เอช ทู ซี ก็จะมีชิลโลโก้นะครับผม หนึ่ง ที เอช เอช ทู ซี Anniversary นะครับผม อย่างที่สามได้มาก็จะเป็นตู้ปลาแหงของ เอช ทู ซี นะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ โอเค แล้วก็อย่างที่สี่ที่ได้มานะครับผม นี่ก็จะเป็น กาดหม้อน้ำนะครับผม เอช ทู ซี นะครับผม มันมันเปอะๆหน่อยนะครับผม เราเพิ่งขับมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ผมจะพูดถึงเรื่องยางหน้าก่อนนะครับผม ยางหน้าเจ้า Click ร้อยห้าสิบนะครับ Click ร้อยห้าสิบ ไอ ยางหน้าจะอยู่ที่ เก้าสิบทับแปดสิบ ขอบสิบสี่ แล้วก็ส่วนยางหลังก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยทับแปดสิบนะครับ ขอบสิบสี่นะครับ ยางของ Click ร้อยหกสิบนะครับ ยางหน้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบสิบสี่นะครับ ส่วนหลัง นี่ หลังหลังหลัง จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบนะครับ เห็นไหมเอ่ยชัดไหม ผมหมุนให้ เออ เห็นไหมครับ โอเค ดูเดี๋ยวดูท้ายก่อนครับว่ามันโดดเด่นขนาดไหน ประมาณนี้ โอ้ท้ายเหมือนกันเลย อ่า ไฟหลังก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งนะครับ แต่โคมเดิมก็จะเป็นแดงนะครับผม ส่วนอันนี้ นี่ จะเป็นตัวใหม่เลยล่าสุดเลยนะครับ นี่ ท้ายมันก็จะ feeling คล้ายๆกัน ถ้ามองมุมนี้ อึ๊บ โอเค ส่วนไฟเลี้ยวเหมือนกันครับ เหมือนกับ ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ไฟเลี้ยวก็จะเหมือนตัว ร้อยยี่สิบห้า ไอ แล้วก็ ร้อยห้าสิบ ไอ เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะ โอเค บางโคนน่าจะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ
เจ้า Click ร้อยห้าสิบ ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า มิล ความยาวของตัวรถ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า มิล ความสูงของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสอง มิล น้ำหนักของตัวรถ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลกรัม ปริมาตรกระบอกสูบตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง ซีซี น้ำหนักที่รับได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลกรัม Click ร้อยหกสิบ ความยาวตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบเก้า มิล ความกว้างของตัวรถจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า มิล ความสูงของตัวรถจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบแปด มิล น้ำหนักตัวรถตัวนี้ถ้าเป็นตัว standard จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก กิโลกรัม ถ้าเป็นตัว เอ บี เอส จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลกรัม ก็สามารถบรรทุกน้ำหนักได้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัม ปริมาตรกระบอกสูบตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบหกจุดเก้า ซีซี
Click ร้อยห้าสิบ ไอ จะเป็น อี เอส พี ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดเป็นเจ้า Click ร้อยหกสิบ ก็จะเป็น อี เอส พี พัดนะครับผม ก็คือเพิ่มมาจาก ตัว Click ร้อยห้าสิบ ไอ นะครับ โอเค ซึ่งเจ้า อี เอส พี พัดนะครับ จะเพิ่มในเรื่องของ Addition แล้วก็เพิ่มขุมพลังให้กับตัวรถ สี่ วาล์ว เป็นในเรื่องของ Low Friction นะครับผม เครื่องเดินเงียบ เดินเรียบ เดินนิ่ง แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Single Overhead Roller Unicam นะครับ ลดแรงเสียดทาน แล้วก็อัตราเร่งดีขึ้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญ ก็คือยังมี Piston Oil Jet นะครับผม หัวฉีดแบบพิเศษ จะช่วยในเรื่องฉีดน้ำมันเครื่องใส่หัวฉีดเพื่อหล่อลื่น แล้วก็ช่วยทำให้หัวฉีดทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ลดแรงเสียดทานได้ดี แล้วก็ลดการสถานทั้งรอบต้นและรอบปลาย และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการระบายความร้อนและเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทดูก่อน อันนี้ถ้าเป็น Click ร้อยหกสิบนะครับ ก็คืออย่างแรกกดตรงนี้ กดปุ่มกลาง กดไปเลยนะครับ เหมือน พี ซี เอ็กซ์ กดไปปุ๊บ มันจะมีไฟนี่สัญญาณขึ้น แล้วก็บิดได้เลย บิด นี่
Okay.
ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับผม ไฟจะมีสถานะโชว์ก็คือเป็น เอ บี เอส เหมือนปกติครับ ไฟเลี้ยวอะไรมีหมด มีหมด คือประกับก็จะเหมือนตัว Click ร้อยห้าสิบ แต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแค่ตัวอักษร แต่ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ หน้าจอแสดงผลเจ้า Click ร้อยหกสิบ ตัวนี้จะเป็น แอล ซี ดี ปกติก็คือ Full Digital นะครับ อันนี้จะมีพื้นหลัง นี่ดู เห็นไหมพื้นหลังนี่ มันอยู่เนี่ยพื้นหลังไม่ได้มีพื้นหลัง เพราะ Click ร้อยห้าสิบ ไอ จะไม่มีนะครับ ส่วนไฟอาหารนะก็จะเหมือนกันทุกๆอย่างนะครับ หมดเลย เหมือนตรงนี้จะเปลี่ยนไปด้วยนะ โอเค อันนี้ก็จะมีปั๊มสองปั๊ม จะเป็นของนิชชินนะครับ ปั๊มบน อันนี้ Click ร้อยห้าสิบ สตาร์ก็จะประมาณนี้นะครับ กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็บิด นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะไม่มีพื้นหลังนะ ถ้าดูสอง มันจะไม่มีพื้นหลัง โอเค Click ร้อยหกสิบ สิ่งต่อมาที่ต่างเลยก็คือ อันนี้จะมีช่องเก็บของ แค่กดไป แล้วก็ดึงมา บางคนจะนึกว่ามันแง้มได้แค่นี้ แต่จริงไหมมันก็ต้องดึงมาอีก ตัวชาร์จก็จะเป็นเดี๋ยวดูก่อน ตัวชาร์จ จะเป็น Type A นะครับ นี่ ชุดไฟหน้านะครับ มีไฟ Daytime Running Light แล้วก็เป็นไฟสูงไฟต่ำ นะครับ แล้วก็ส่วนไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี Full แอล อี ดี นะครับ เหมือนกันกับเจ้า Click ร้อยห้าสิบ แต่ Click ร้อยห้าสิบผมเปลี่ยนเป็นไฟแต่งนะครับ นี่ ดูนี่ ส่วนกรองก็จะเปลี่ยนไปตักของเดิม นี่กรองร้อยหกสิบ เดิมประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นกรองร้อยห้าสิบ เหมือนกันเลยมั้งนี่ครับ อันนี้ข้อข้อไม้นะครับ แต่ข้อไม้เหมือนจะเปลี่ยนนะครับนี่ ประมาณนี้เหมือนกันเลย อันนี้สิ่งที่สำคัญก็คือจะมีดิสหลังมาด้วย สังเกตได้ง่ายนะครับผมสังเกตได้ง่ายก็คือจะมีปั๊มอยู่สองปั๊ม นี่ แล้วก็นี่ปั๊มหน้านะครับอันนี้จะเป็นของนิชินหมดเลยนะครับเดี๋ยวบล็อกจะเป็นอย่างนี้ U-box ของเจ้า พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบจะอยู่ที่สามสิบลิตรนะครับผมส่วน Click ก็จะอยู่ที่สิบแปดลิตรเนี่ยจะมาพูดถึงชุดข้างก่อน ชุดข้างตรงนี้นะครับอันนี้จะดังนิดนึงแต่ว่ามันดังไม่เยอะ เพราะว่าแต่มันก็ดังไหมรู้สึกว่าดังพอสตาร์ทนะครับมันก็จะดังพอสมควรแต่ส่วนมากที่ผมได้รับปัญหามานั่นคือหนึ่งเบาะแข็ง เบาะแข็งมากนะผมปัญหาที่เขารับรถมานะครับ เป็นทั้งรุ่น standard แล้วก็ เอ บี เอส เลยโอเคแต่สำหรับผมแข็งไหมผมว่าแข็งนะครับ หรือที่จริงจะไปปาดแล้วก็เสริมเบาะก็ได้หรือเป็นฟองน้ำอะไรไงก็สามารถหาวิธีแก้ไขปัญหาในกลุ่มได้เพราะในกลุ่มคลิกเขาจะบอกวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้เลยนะครับ โอเคส่วนเรื่องเบาะ ที่ว่าปิดยากนะครับ นี่ผมยังกดไม่ลงเลยแต่ก็ นี่ เจอปัญหานี่ครับ นี่ นี่บางคนก็บอกว่าให้ตั้งตรงๆแล้วกดแต่ผมก็ลองแล้วยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าใครมีปัญหาแก้อะไรไงก็สามารถสอบถามได้แต่สำหรับผมมัน มันก็อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งในเรื่องการขับ feeling ผมบอกเลยว่า ค่อนข้างโอเคบิดตามมือแรงบิดโอเคเลย สำหรับสี่วาล์วตัวนี้ผมพูดเลยว่าค่อนข้าง work ใครที่กำลังมองหารถที่อัตราเร่งคันเร่งดีๆนี่ผมว่าคันนี้ได้เลย คือบิดแซงบิดแซงเลยครับผมพูดเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่อนข้างเท่สิ่งที่สำคัญ ระบบ เอ บี เอส นี่ที่มีสังเกตได้ง่ายก็จะมีตรงนี้ ที่เราสิบนะครับ เอ่อตัวนี้จะเป็นเนี่ยสังเกตง่ายจานดูจานจะมีร่องฮะ โอเคตัวนี้จะเป็นจานสามมิลนะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็น ระบบ เอ บี เอส ก็คือย่อมาจาก Anti Lock Brake System นะครับผมหรือว่าเป็นระบบป้องกันเบรกล็อกระบบ เอ บี เอส นะครับผมจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการเบรกมากกว่าปกตินะครับ เอ บี เอส ก็จะช่วยนะครับในเรื่องการคลายก็สลับการจับผ้าเบรกสับเป็นจังหวะจังหวะทีๆประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด ครั้งในหนึ่งวินาทีนะครับช่วยไม่ให้เกิดอาการล้อล็อก เอ บี เอส ก็จะช่วยได้เยอะผมแนะนำนะใครจะซื้อเจ้า Click หนึ่งร้อยหกสิบแนะนำว่าตัว เอ บี เอส ก็ดีแต่ถ้าเกิดจองในงานไม่ทันไม่ได้ตัว เอช ทู ซี ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเค นี่โอเคครับเดี๋ยวช่อง Atomic ขอลาไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดรถมีการแต่งไงเดี๋ยวผมจะมาแจ้งทราบนะครับผมนี่เพิ่งไปรับรถมาไม่กี่วันนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ